สวัสดีจ้า พบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อ วันนี้พี่อั๊วะจะมาตำมะละกอจ้า นี่จ้า เป็นมะละกอสุกเด้อ สับใส่ตู้เย็น แช่ตู้เย็นไว้ให้มันเย็นจ้า มันจะได้กรอบๆ เด้อจ้าเด้อ ของเราเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าเขาเป็นยากัน นี่ก็ตำละเอียดยากเลยจ้ะเด้อ อยากอะไรแบบแซ่บๆ เนาะวันนี้ เราก็จะมาเลือกปรุงกันเลยเด้อ นี่จ้า เป็นมะเขือเทศจ้ะเด้อ มะเขือตำน้ำพริกอะไรจ้ะเด้อ นี่เราก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปจุกๆ เลยนะจ้า สองสามหน่วยใส่เลยจ้ะ เยอะๆ มันจะได้แบบน่ากินเนาะ นี่มะกอกเลยจ้ะ ใส่ไปสองลูกเลยจ้ะ น้ำตาลเล็กน้อยด้วยจ้ะเด้อ เพราะว่ามะละกอสุกมันหวานอยู่แล้วจ้ะเนาะ แล้วก็ผงนัวจ้ะ ใส่ตามใจชอบเลยจ้ะเด้อ น้อยเดียว แล้วก็มายั่วไปเลยจ้ะเด้อ เรายั่วเสร็จแล้วเราก็ใส่ปลาร้าเลยจ้ะเด้อ ยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะ ตามใจชอบเนาะ 4 ช้อน ตามใจชอบ แล้วแต่คนมัก มัก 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 หมดแล้วจ้า นี่จ้า เสร็จแล้วก็เราก็หยุมใส่นี่จ้ะ ตำแบบมะละกอเปล่าๆ เลยวันนี้เด้อ หยุมใส่นี่จ้ะ รับรองสะใจ เผ็ดสะใจเลยจ้ะ นี่เด้อ อาหารบ้านไม่มีอะไรกินแล้วก็ขาดไม่ได้ส้มตำแล้วจ้ะเนาะ โอ้ เดี๋ยว นี่จ้า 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 มาแดดอาจจะแย่งหน่อยนึงจ้ะเด้อ นี่จ้า เด้อ เด้อ ไป มากินกันเด้อจ้ะเด้อ
มาพ่อแม่พี่น้อง เสร็จแล้วเด้อนี่เด้อ นี่หน้าตาก็ได้ประมาณนี้เด้อ แล้วก็มีปลาดุก ปลาดุกแดดเดียวเด้อจ้ะเด้อนี่ ปลาดุกแดดเดียว แล้วก็จะมีนี่ผักกาดน้อยเด้อจ้ะเด้อนี่ ผักจิ้มก่อน แล้วก็มีนี่ผักกาดขาว <laughs> แล้วก็เด้อ ข้าวเหนียวกระติบเดิมเด้อจ้ะเด้อนี่ กระติบน้อยกระติบเดิม กระติบน้อยกระติบใหญ่เนาะ มีหมดสองกระติบสามกระติบเนาะ <laughs> มาพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย บายข้าวจักหน่อยก่อนเด้อว่ะ พูดหลายเสียเวลาเนาะจ้ะเนาะ มา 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 มากินตำส้มดูดู โอ้ย วันนี้กินอะไรง่ายๆ เด้อ หมูมะกอกเยิ้มๆ ดูหน่วยมัน ว้าย นัวๆ เลย เนื้อปลาดุกแดดเดียว เข้ากันเยอะจัดเยอะ เผ็ดเด้อ ข้าวเหนียวก็เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ นึ่งเสร็จใหม่ๆ ร้อน ปลาแดดเดียว โอ้ คักๆ เลย มันนี่ไม่ติดมือเนาะ ข้าว ปลามันนั่นอยู่แล้ว ปลามัน เนื้อปลา วันนี้ไม่มีขนมจีนเด้อ กินกับปลาแดดเดียว กินกับไอ้นี่ ส้ม จิ้มน้ำส้มๆ ด้วยหนังกรอบๆ มือกล้องจะกินด้วยไหมเนี่ย มาดิ นี่เนื้อปลาครับ เป็นมือกล้องกินดา ตากล้อง <laughs> มือปริศนา หิวข้าวมาจากโรงเรียน <laughs> ถือว่าไม่ได้ว่าจะนั่นเด้อจ้ะเด้อ ลูกหลาน ถ่ายคลิปถ่ายอะไรเนาะ จิ้มน้ำส้ม มือปริศนา ขออนุญาตกินน้ำด้วยจ้ะเด้อ โอ้ย แซ่บแซ่บ ยกโป้ให้เลยนะ <laughs> มือ ตากล้องยกโป้ให้เลยวะ แซ่บคัก <laughs> นัวแล้ว ใส่มะกอกเนาะจ้ะเนาะ นัว โอ้ย คนตำส้มแซ่บเนาะ ไม่มีใครชม ชมตัวเอง <laughs> แซ่บแต่ปากเจ้าของนี่แหละ ทำให้คนอื่นกิน เขาไม่อยากกินได้ คนละรสชาติเนาะ แซ่บเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ไปถ่ายข้างล่างก่อน เขาเปลี่ยนยางกันเสียงดังแล้วกันเนาะ กว่าจะไม่ค่อยได้ยิน โอ้ ถ่ายบนบ้านสักไปเหรอ พ่อแม่พี่น้องคนไหนที่ดูใหม่ดูเก่าก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดติดตามให้เบิ่งด้วยจ้ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพี่อั๊วะพาแซ่บ ช่องเล็กๆ ด้วยจ้ะเด้อ เสียดายเนาะ กินปลา ที่มันก้างมันอร่อยเลยเด้อ ปลาแดดเดียว โอ้โห นี่น้ำจับส้ม แบบใหญ่หรือหลังก็ได้